สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จัดส่งทั้งหมด 5 ใบ ใบนี้เป็นของพี่ พิษณุนะคะ จังหวัดเชียงราย ใบนี้ฟักอัตโนมัติได้ 1,056 ฟอง ฟักไข่ไก่นะคะ ฟักไข่เป็ดจะได้756 ฟอง เป็นใบคู่ แต่ว่าพี่เขาสั่งใบเดียวนะคะ ตัวนี้มีแถมตู้เกิดให้นะคะราคาอยู่ที่ 19,500 ส่งฟรี ใบนี้เป็น นกกระทานะคะ ฟักนกกระทาได้ 2,652 ฟอง ใบนี้เป็นของพี่ อาพรจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จะมี ใบเล็กนะคะใบนี้เป็นของพี่ศรีวัน จังหวัดราชบุรี 49 ฟองฟักไข่ไก่นะคะ ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยตัวนี้จะได้ 30 ฟอง มีชั้นเกิดในตัวเหมือนกันนะคะ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาเป็นใบนี้ค่ะ ใบนี้เป็นของพี่เป้ จังหวัดตาก ฟักไข่ไก่ 352 ฟอง ใบนี้ฟักไข่เป็ดได้ 252 ฟอง นกกระทาจะได้ 800 กว่าฟอง 884 ฟองนะคะ กับอัตโนมัตินะคะ ระบบ พ่นหมอกอัตโนมัติ ระบายอากาศอัตโนมัตินะคะ จะมีพัดลมตัวใหญ่ มอเตอร์ก้อนใหญ่ ลิมิตตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ทำความร้อนจากฮีเตอร์นะคะ จะทนทานนิดนึงนะคะ โครงสร้างจะเป็น ไม้อัดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไม้อัด หนา 10 มิลนะคะ หน้าเต็มนะคะตัวนี้จะเป็นเกรด A นะคะ ตัดแล้วก็ ตัดจากเครื่อง CNC นะคะ เสร็จแล้วก็ลูกน้องจะเอามาประกอบตรงนี้นะคะ ขึ้นรูปเรียบร้อยพร้อมหุ้มนะคะ ตัวนี้จะแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานเป็น10 ปีเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นหุ้ม เขาเรียกว่าแผ่นเมทัลชีตนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะ สีสันสวยงามเนาะ ทำความสะอาดง่ายเวลาเปื้อนอะไรเนี่ยเช็ดออกนะคะ ตัวนี้เป็นแผ่น PE กันความร้อนนะคะ นี่เราก็ใส่ไปให้ด้วยนะคะ นี่ นะคะ ใช้งานสะดวกเวลาเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้น้ำ ชุบผ้าเช็ดก็ออกแล้วนะคะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ พอเราประกอบ เสร็จแล้วเราก็มาด้านนี้นะคะ นี่เป็นเครื่อง ประกอบ อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เทสตรงนี้เลย เทสแล้วก็หุ้มพร้อมนะคะ พร้อมจะส่ง ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0824284428 นะคะ หรือจะเข้ามาดูโรงงานผลิตได้ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เข้า Google Map เลยนะคะ พิมพ์ว่าตู้ฟักไข่ตราเพชรนะคะ โอเคค่ะ